Lifevariety TV
สนับสนุนโดย ปตทพลังไทยเพื่อไทย ตราสัญลักษณ์คุณภาพสินค้าไทย Thailand Plus Mark โสมเกาหลีตังกุจับตราแปรงสีฟันคู่ บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสบายสบายสไตล์ Life Variety ที วี ค่ะ คุณผู้ชมคะถนนหน้าบ้านนะคะ สูงหรือต่ำกว่าตัวบ้านเนี่ยนะคะ จะมีผลต่อการอยู่อาศัย หรือในแง่ของการทำธุรกิจยังไงเนี่ยนะคะ เข็มมีเรื่องราวเหล่านี้มาฝากค่ะ
ช่วงตีลี่แฟมิลี่
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เข็มนั่งอยู่กับซินแสแห่งตีลี่ฮวงจุ้ยนะคะ อาจารย์จีระจีระเจริญเวชค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละถามคำถามที่ทุกคนอยากรู้ดีกว่านะคะ ว่าบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วทางเดินหน้าบ้านหรือว่าฟุตบาททางเดินเนี่ยสูงต่ำกว่าบ้านเนี่ยมีผลยังไงคะอาจารย์
สมัยก่อนเนี่ย ถ้าเราเนี่ยมองถนนมันจะต่ำมาก
ค่ะ
ต่ำแล้วก็บ้านจะสร้างเหมือนกับมีบันไดหลายๆขั้น
ค่ะ
สูง แต่สมัยนี้เนี่ย ถนนมันยกสูงขึ้นมาแล้ว กับบ้านสมัยก่อนที่มีบันไดหลายขั้นเนี่ยสองสามขั้นเนี่ยที่มันเจ๊งเจ๊งเจ๊งไปหมดเนี่ย วันนี้ถนนก็ปรับสูงขึ้นมาเรียบลาดเข้ามาปั๊บมันเจอตัวนี้ปรากฏว่าตึกแถวนี้กับปลาเค็มคืนชีพเลยมันฟื้นขึ้นมาเลย
อืมค่ะ
<laughs> นี่คือตัวที่หนึ่ง
ค่ะ
ตัวที่สองเนี่ยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยบ้าน กับถนนเนี่ยนะ ใกล้ใกล้เคียงระดับใกล้เคียงกันใช่ไหมฮะใกล้เคียงกันบังเอิญถนนเส้นนี้แต่ก่อนต่ำแกยกขึ้นมาหนึ่งเมตร
ค่ะ ถมขึ้นมา
ไอ้บ้านที่ห่างถนนประมาณสมมติเราเป็นว่าบ้านเดี่ยวก่อน
ค่ะ
ถ้าบ้านเดี่ยวห่างสักห้าเมตรเจ็ดเมตรสิบเมตรเนี่ยก็ยังไม่ค่อย อที่จะเดือดร้อน
กระทบค่ะ
ในทางในทางฮวงจุ้ยเขาจะบอกว่าถ้าห่างมากถ้ามันน้ำมันไหลลงมาอย่างนี้ถือว่าถูกต้อง
อืม
แต่บางบ้านเนี่ยอย่างเช่นสายถนนบางบางจรัญสนิทวงศ์นะ
ค่ะ
บางพลัดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยถนนต่ำใช่ไหม
ใช
พอยก่ถนนสูงเนี่ยตึกแถวสองด้านไปดูบาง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 ร้านเนี่ย คือหายไปเลย หรืออยู่แค่นี้บ้าง
ค่ะ
ถ้าอยู่แค่นี้เมื่อไหร่ถ้าไม่ไปปรับปรุงให้มันปิดเฉลยชั้นที่หนึ่งนะให้เหลือชั้นที่สองกลายเป็นชั้นหนึ่งเนี่ย คนที่อยู่บ้านหลังนี้ มันจะเกิดอัปมงคลเลย มันกลายเป็นว่าหลุมฝังศพอยู่ในบ้าน
อืม โอ้
ขาดกระแสขาดพลังของแสงอาทิตย์คือหยางไง
ค่ะ
มันทำให้คนที่อยู่นี่อายุสั้นได้ ใช่ไหมแต่สมัยก่อนนี่ก็คือว่ามันพอดีถนนยกสูง เพราะอาจารย์หนึ่งพูดเอาสองตัวนี้ให้ฟังว่าตัวหนึ่งคือถมถนนสูงเลยแต่ว่าหน้าบ้านติดถนนเลย
ค่ะ
มันก็เลย เหมือนกับลูกตามองแค่นี้นิดเดียวแล้ว เข้าออกไม่ได้ใช่ไหมครับก็เป็นชั้นสอง
ค่ะ
ต้องต้องเปลี่ยนแปลงอันดับที่สองก็คือตรงนี้ที่บ้านหลังนี้สมัยก่อนที่ว่าอยู่สูงบันไดหลายขั้นแต่ถนนต่ำทำธุรกิจไม่ขึ้นแต่ถนนยกสูงขึ้นมา
ค่ะ
พอเทียบกันมาปั๊บกลายเป็นว่าตรงนี้เกิดใหม่ไปทันที
ระนาบเดียวกัน เอ๊ะ แล้วบ้านสูงกว่าถนนไม่ดีเหรอคะอาจารย์
บ้านสามารถที่จะสูงกว่าถนนได้แค่สามสิบเซน
สามสิบเซน
สามสิบเซนเพราะฉะนั้นจะสังเกตตึกแถวตรงไหนก็แล้วแต่ที่มีบันไดขึ้นสองสามขั้นฮะ
ค่ะ
ปิดร้านหมดครับ ให้สังเกตขับรถเวลาผ่านตรงไหนให้สังเกตได้เลย
อืม
นะ ปิดร้านหมดแล้วก็บ้านเดี่ยวตรงไหนก็แล้วแต่ บ้านอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าบันไดขึ้นหน้าบ้านอ่ะสามขั้นห้าขั้นเนี่ย คืออาการไม่ค่อยดีทั้งนั้นครับ
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะคะ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นหลักๆเลยของตัวที่คนอยู่ในบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงคะอาจารย์
การเงินทั้งนั้นครับทำไมอาจารย์หนึ่งพูดถึงจุดนี้เราจะบอกเลยว่ากระแสชี่กับกระแส ทรัพย์เนี่ยเวลาเขามาจากหน้าบ้านเราเนี่ย มันมาจะมากับคน
ค่ะ
สมมติเราเปิดร้านทำธุรกิจคนเขาเดินจากลงจากรถข้ามฟุตบาท ฟุตบาทเดินเข้าร้านก็คือสิบเซน
ค่ะ
ระหว่างบ้านจะสูงกว่า หน้าบ้านในบ้านสูงกว่าฟุตบาทและสูงกว่าถนนก็คือสามสิบเซนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นี่คือเป็นปกติของคนเดิน
ค่ะ
ธุรกิจคุณก็จะเกิดความรุ่งเรืองได้
อืม
พอเข้ามาในบ้านปั๊บหลังบ้านนี่ก็จะเริ่ม step ต่ำลงต่ำลงมันก็เป็นตัวกระแสชี่ดึงดูดเข้าไป
อ
แต่ถ้าหืน้าบ้านสูงเมื่อไหร่เนี่ยกระแสชี่เวลาวิ่งเข้ามาเนี่ย
ม
มันประทะภูเขาหน้าบ้านเราแล้ว กระแสชี่ตัวนี้แตกไปแล้ว
ค่ะ
กลายเป็นลูกค้าไม่เข้าแล้ว นี่คือเหตุผลของตีลี่ฮวงจุ้ยเพราะฉะนั้นการต่างระดับของฟุตบาทกับบ้านเนี่ยคือเป็นตัวบ่งชี้ว่าตึกแถวตรงนี้อยู่ได้ ตึกแถวตรงนั้นอยู่ไม่ได้
ค่ะ
มันมาจากเหตุผลอยู่ที่ตรงนี้เอง แต่ถ้าเกิดว่าหลังหนึ่งว่าตึกแถวตรงนี้ก็ข้างหน้าบ้านทำผิด ข้างในก็ยังผิดอีกแล้วส่วนมากตึกแถวเนี่ย ห้องน้ำจะอยู่กลางบ้าน และจะมีธรณีขวางอยู่
ใช่ ค่ะ
บางบ้านก็เหลือสองเมตรก็เอาไปทำปิดเสีย ลมไม่มีออกเข้าแล้วไม่ออกมันก็อยู่แล้วอึดอัดไปไปมามาก็คือ แตกหมด
อืมค่ะ
นะแต่ในบ้านเดียวเนี่ยมันมีโอกาสแก้สมมติว่าบ้านยกสูงประมาณสักแปดสิบเซน
ค่ะ
บันไดขึ้นหน้าบ้านสามขั้น ยังแก้ได้ เราย้ายบันไดมาขึ้นข้างบ้างจะเลย เพราะฉะนั้นแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่น้ำท่วมมาน้ำท่วมมาน้ำท่วมมาสามปีเศรษฐกิจเมืองไทยจะมีปัญหา
อาจารย์ ค่ะ
เที่ยวนี้ก็เจอน้ำท่วมปีที่แล้ว แล้วคุณก็ดูว่าสิ่งที่อาจารย์พูดในสามปีนี้เดี๋ยวปัญหาก็มาแล้วเรื่องเศรษฐกิจไทย ก็เพราะว่าแต่ละบ้านไปปรับหลังบ้านให้สูงขึ้นไปยกสูงขึ้นปัญหาก็จะมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ยก ใช่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินทั้งนั้นเลย
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงกังวลบอกว่าแต่ละบ้านเนี่ยถ้าอยู่อย่างเดิม
ค่ะ
ก็อย่าไปเปลี่ยนแปลงนะการน้ำท่วมเนี่ยเราไม่ได้ท่วมทุกปีใช่ไหมครับ
ค่ะ อาจารย์คะถ้าเกิดว่าเราอยู่ตึกแถวเนี่ยนะคะแล้วก็ถนนหน้าบ้านเราเนี่ยถมแล้วถมอีก สองสาม รอบเนี่ยนะคะแล้วบ้านเราเนี่ยอยู่ต่ำไปมากๆเนี่ยเราจะแก้ยังไงอะคะอาจารย์
ถ้ามันเหลือครึ่งหนึ่งอย่างเนี้ยเราจำเป็นต้องทุบชั้นสองแล้ว
อ๋อ
พื้นชั้นสองต้องทุบแล้วนั่นคือวิธีทำทุบชั้นสองต้องต้องวิธีทุบเราจะทำขึ้นไปชั้นสองเลยก็ไม่ได้เพราะมันครึ่งหนึ่ง
ค่ะ ใช่
ก็ต้องทุบพื้นชั้นสองให้ยุบลงมาเลย
อืม
แล้วแล้วก็มาเทียบกับถนนใช่ อาจารย์พูดอาจจะง่ายแต่เวลาเขาจะทำมันคงจะ
ปรับเยอะ
ลำบากมาก
ใช่ใช่
เพราะต้องใช้การเงินสูง
ค่ะ
แต่มันไม่มีวิธีไหนแล้ว ใช่ไหมครับจากชั้นสองก็ยกไปอาจจะเป็นชั้นสาม
หรืออาจจะต้องย้ายบ้าน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้บางครั้งนะถ้าเราบอกถ้าหนึ่งหนึ่งขั้นบันไดก้าวลงไปยังพอที่จะให้ได้เพราะว่ากระแสชี่หรือกระแสหยางมันยังเข้าอยู่
ค่ะ ค่ะ
กับธุรกิจกับดีทันทีเลยอย่างนี้แต่ถ้าลึกเป็นสองขั้นสี่สิบเซนแล้วถือว่าไม่ได้แล้ว
ใช่ เพราะมองตามหลักความจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปทานก๋วยเตี๋ยวเงี้ย
ครับ
เดินลงไปสักสามขั้นเราก็อุ๊ยมืดตื้อๆอะไรก็ไม่รู้
ครับ แต่ธุรกิจดีแน่นอน
ค่ะ
แต่อายุจะสั้นครับอย่างนี้
โอ้
มันเขาเรียกว่าเหมือนกับบ้านน่ะเขาบอกว่าห้ามมีใต้ดิน พอมีใต้ดินแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นความชื้นเกิดขึ้น
ค่ะ
แสงไม่มีแสงอาทิตย์ไม่มีลมไม่มีนั่นเขาเรียกเอาหลุมฝังศพไปอยู่ในบ้าน
ค่ะ อืม
ทำให้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยอยู่เป็นนานๆเข้าเนี่ยเอามาพึกเอามาพาดถามหาทันทีเลยครับ
โอ้
อันนี้เกิดจากธรรมชาติของของความชื้นอ่ะมันเกิดขึ้นมานะครับ
ค่ะ โอ้โหใครจะรู้เนาะ
อ่า
เพราะว่าจริงๆแล้วเรามันอาจจะอยู่ของเรามานานแล้วอยู่ดีเขามายกถนนยกถนนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดเป็นตึกแถวเนี่ยมันจะติดติดกันหลายอัน
นั่นเขาบอกว่าชีวิตคนกันอยู่อย่างไงก็อย่าไปเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมที่ฟังอาจารย์นะคะแล้วก็รู้สึกว่า บ้านตัวเองนี่มีปัญหานะคะอาจจะอยู่ต่ำกว่าถนนหรือว่าสูงกว่าถนนเนี่ยนะคะทั้งสองอย่างเนี่ยอันใดหนึ่งก็มีปัญหาทั้งนั้นนะคะก็ถ้าเกิดว่าเกิดอาการข้องใจนะคะก็สอบถามอาจารย์ได้นะคะเบอร์นี้ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์จิระมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ผู้สนใจหนังสือตี่ลี่ฮวงจุ้ย โดยสุดยอดซินแสแห่งตี่ลี่ฮวงจุ้ย ซินแสจิระจิระเจริญเวช สามารถสั่งซื้อมาได้ที่ ธนณัฐสั่งจ่ายรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย ตู้ปนแปดสิบแปด ธัญบุรี อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ กรุณาระบุเล่มที่ต้องการมาให้ชัดเจนด้วยนะคะ
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกลับมีน้อยลง ประเทศไทยไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
วันนี้เรารู้จักความเป็นเกาหลีกันอย่างแพร่หลาย แต่มีหนึ่งความเป็นเกาหลีที่คนไทยรู้จักกันมานาน ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ คุณค่าสืบเนื่องมายาวนาน ผลิตโดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดประเทศไทย
ช่วง Lifetime
ช่วง Lifetime วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโรงแรมหรูใจกลางเมืองชื่อดังย่านสุขุมวิทซอย ยี่สิบ ใกล้แหล่งธุรกิจการค้า อย่างห้างสรรพสินค้าอิมโพเรียม สยามพารากอน เซ็นทรัลชิดลม ซึ่งเป็นโรงแรมแห่งแรกของภาคพื้นเอเชีย ที่ได้รับการการันตีว่าดีที่สุดอีกด้วยค่ะ มีการตกแต่งแบบหวานๆสไตล์วินเทจ มีห้องพักให้เลือกถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ห้อง มีขนาดพื้นที่ตั้งแต่ สามสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร โดยมีห้องนั่งเล่นและห้องนอนที่แยกออกเป็นสัดส่วน เพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้เข้าพัก กว้างขวาง สะดวกสบาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน เหมาะสำหรับการพักผ่อนเป็นที่สุดค่ะ เดินทางสะดวกแสนง่าย เพียง ห้า นาทีจาก บี ที เอส อโศก หรือ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิท โรงแรมที่ว่านี้ก็คือ โรงแรมวินเซอร์สวีทค่ะ นอกจากห้องพักที่ลงตัวและตอบโจทย์ผู้ที่เข้ามาใช้บริการแล้ว โรงแรมวินเซอร์สวีทยังมีห้องประชุมสำหรับจัดกิจกรรมสัมมนาต่างๆ ที่รองรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน คนค่ะ อีกทั้งยังมีเนวาสปาและคลาสแฮทฟิตเนสเซ็นเตอร์ ซึ่งจะทำให้คุณผู้ชมได้ผ่อนคลายกับบริการของพนักงานที่สุดแสนประทับใจ เรื่องอาหารการกินของที่นี่ก็ไม่เป็นรองใครนะคะ เพราะโรงแรมวินเซอร์สวีทแห่งนี้ยังมีความหลากหลายทางด้านการบริการอาหารแบบครบวงจร อย่างห้องอาหารจีน The Golden Palace กับเมนูติ่มซำเต็มๆคำและกุ้งเนื้อแน่น รวมไปถึงเมนูตามสั่งอร่อยอย่างราชา อีกทั้งยังมีห้องอาหารญี่ปุ่นยูเซนที่อร่อยเหมือนนั่งทานอยู่ร้านดังจากแดนซามูไร พลาดไม่ได้กับเมนูเบเกอรี่กลิ่นหอมรสหวานที่ร้านวินเซอร์เบเกอรี่ หรือจะเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติสุดคุ้มที่คัดสรรวัตถุดิบชั้นเลิศพร้อมเสิร์ฟ เป็นเมนูให้คุณผู้ชมได้รับประทานกันอย่างจุใจ ได้ที่ห้องอาหารนานาชาติวินเซอร์สวีทคาเฟ่ชั้น จี ค่ะ ห้องอาหารนานาชาติวินเซอร์สวีทคาเฟ่เป็นบุฟเฟ่นานาชาติที่รวบรวมเมนูพิเศษและเทศกาลอาหารไว้มากมาย สลับปรับเปลี่ยนไม่ซ้ำ อาทิ เทศกาลอาหารอังกฤษกับเมนูเด็ดเรียกน้ำย่อยอย่างไส้กรอกอบซอสครีม ไก่ตุ๋นซอสแป้งพาย สุดยอดเมนูเทศกาลอาหารอเมริกัน หรือจะเป็นปาเทราซุปครีมข้าวโพด เมนูเด็ดจากแดนกระทิงดุประเทศสเปน และยังมีเมนูเสริมความอร่อยที่เราคุ้นเคยอย่างก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ซูชิหลากหลายหน้าส่งตรงจากแดนปลาดิบ พาสต้าสลัดแฮม และเต็มอิ่มกับบาร์บีคิวปิ้งย่างกันให้หนำใจ ที่ขาดไม่ได้ของที่นี่ก็คือ ขนมหวานและเบเกอรี่แสนอร่อย รวมไปถึงปิ้งย่างซีฟู้ดพร้อมน้ำจิ้มรสเลิศ ชวนให้ลิ้มลองจริงๆค่ะ ด้วยความลงตัวของห้องพักที่ทันสมัย การให้บริการที่เป็นมาตรฐานแบบสากล โรงแรมวินเซอร์สวีทสุขุมวิท ยี่สิบ แห่งนี้ จึงตอบโจทย์นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และผู้ที่ต้องการพักผ่อนได้อย่างดีเลยค่ะ สุดสัปดาห์นี้ ชวนครอบครัวและคนที่คุณรัก มาเอนกายทิ้งตัวลงพักได้ที่นี่ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วินเซอร์สวีทโฮเทล ดอท คอม ค่ะ
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกลับมีน้อยลง ประเทศไทยไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
วันนี้เรารู้จักความเป็นเกาหลีกันอย่างแพร่หลาย แต่มีหนึ่งความเป็นเกาหลีที่คนไทยรู้จักกันมานาน ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ คุณค่าสืบเนื่องมายาวนาน ผลิตโดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดประเทศไทย
ช่วงสุขภาพดีกับสมุนไพร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้นะคะความรู้เรื่องภูมิปัญญาไทยนะคะกับพันปีบ้านสมุนไพรนะคะแพมได้อยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะคะด้านสมุนไพรแล้วก็สุขภาพนะคะอาจารย์ขจีณัฐจิตโชติค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้นะคะแพมก็อยากจะถามเกี่ยวกับโรคหนึ่งที่ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าช่วงนี้คนจะแบบว่าเป็นกันเยอะมากก็คือการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่อะค่ะอาจารย์ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเกิดจากสาเหตุอะไรอะคะ
สาเหตุที่ว่าเรากั้นปัสสาวะไม่อยู่
ค่ะ
นะคะคนโบราณเขาเรียกว่าช้ำรั่ว
อืมช้ำรั่วค่ะ
ค่ะช้ำรั่วหรืออีกศัพท์หนึ่งเขาเรียกว่าอุปทม
ค่ะ
นี่ภาษาหมอ
อุปทมเหรอคะ
อุปทม
ค่ะ
นะคะอุปทมนี่ก็หมายถึงว่าพวกผู้ชาย
ค่ะ
ที่รักชอบรักษาศีลอดกลั้นไม่ให้อสุจิเนี่ยไหลออกมา
ค่ะ
ก็จะเกิดการอักเสบได้นะคะ
อืม
และจริงๆแล้วเนี่ยส่วนมากเนี่ยผู้หญิงมักจะเป็นมากกว่าผู้ชาย
เอ่อก็คือผู้ชายเนี่ยก็เป็นได้เหมือนกันแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยส่วนมากผู้หญิงจะเป็นมากกว่าใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะที่ผู้หญิงเป็นมากเนี่ยเกิดจากว่าหนึ่งก็คือ
ค่ะ
หลังคลอดบุตรไม่ได้อยู่ไฟนะคะอาจจะเกิดจากการอักเสบ
อืม ค่ะ ค่ะ
การขยายตัวของในขณะที่เราตั้งครรภ์
ค่ะ
นะคะทำให้มดลูกขยายตัวแล้วมันก็จะไปเบียดกรวยท่อปัสสาวะกรวยไตทำให้เกิดการอักเสบนะคะ
ค่ะ
เนี่ยตรงนี้เป็นได้ค่ะ
แล้วอย่างสมมติอย่างอย่างตัวแพมเองคะอาจารย์ที่ยังไม่เคยคลอดบุตรมาก่อนอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นโรคนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยเกี่ยวกับอะไรอะคะ
อ๋ออันนี้จะสังเกตดูว่าอ่าหนึ่งเราเป็นโลหิตจางหรือเปล่า
อืมค่ะ
นะคะ ประการที่สองพฤติกรรม
ค่ะ
ในการที่เรามีความเป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ
ค่ะ
อ่าหนึ่งน้องแพมเนี่ยอดกลั้นปัสสาวะไหม
บ่อยเลยค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นสาเหตุนะคะ
<chuckles> บ่อย ค่ะ
อ่าหนึ่งก็ห้ามไม่ให้อดกลั้นปัสสาวะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ประการที่สองไม่ให้ดื่มแอลกอฮอล์
อืม
ค่ะตรงนี้นะคะเพราะมันจะไปช่วยกระตุ้นทำให้เราจะสังเกตดูพวกที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะเข้าห้องน้ำบ่อย
ใช่ค่ะจะอั้นไม่ค่อยได้ <chuckles>
นะคะ ค่ะนั่นแหละค่ะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ
อ๋อแล้วจริงๆแล้วแพมเคยได้ยินนะคะว่าการขมิบหรือว่าการลดคาเฟอีนเนี่ยเอ่อสามารถช่วยได้ส่วนเรื่องวิธีรักษาให้หายขาดอะคะ
เอามาต้องมีเหตุนะคะ
ค่ะ
คนที่จะรักษาเนี่ยเป็นต้นว่าสุภาพสตรีนะคะ
ค่ะ
ที่หลังคลอดบุตรแล้วเนี่ยก็จะสังเกตดูว่าตัวเองอยู่ไฟหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าการที่เราไม่อยู่ไฟเนี่ยน้ำข้าวปลาตัวเนี้ยมันอาจจะซึมออกมาทำให้ ช่องคลอดหรือว่าช่องทวารครรภ์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เปื่อยได้นะคะเกิดการอักเสบ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะทำให้เป็นแผล
ค่ะ
ระคายเคืองก็จะทำให้เราเหมือนกับอยากจะปัสสาวะบางคนปัสสาวะก็ปิดประปอยนะคะหรือบางคนเนี่ยหลังคลอดบุตรแล้วไปยกของหนัก
อืม
ทำให้มดลูก
อ๋อยกของหนักก็เกี่ยวเหรอคะอาจารย์
เกี่ยวค่ะเพราะว่าทำให้มดลูกหย่อน
ค่ะ
คือที่เวลาเรายกของหนักเนี่ยนะคะมันมีการเบ่งตัว
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ ทำให้เราออกกำลังกายมากขึ้นแล้วมันก็จะบีบรัดทำให้เรา ระคายเคืองกรวยท่อปัสสาวะได้
อ๋อ
ทำให้เราเนี่ยมีอาการดังกล่าวเกิดขึ้นก็จะต้องแก้ด้วยหนึ่งต้องมาฟื้นฟูสุขภาพ
อืม
นะคะต้องมายกเครื่องใหม่เลยก็หมายถึงว่าต้องยกมดลูกให้ขึ้นมา
อืมค่ะ
ด้วยแพทย์แผนโบราณเนี่ยเขาจะใช้วิธีประคบ
ประคบใช่เปล่าคะ
ค่ะประคบให้ถึงยานะคะแล้วก็
ค่ะ
ทานยาให้ถึงไข้
อืม
จะต้องมียารักษาเนี่ยก็คือหนึ่งจะต้องมียารสฝาดขม
อืมค่ะ
เพราะตัวฝาดขมเนี่ยจะทำให้เนื้อเนี่ยกระชับเข้ามา
ค่ะ
นะคะอันนี้สำหรับสุภาพสตรี
ค่ะ
ค่ะทีนี้สำหรับบุรุษ
ค่ะ
เขาก็คงอยากรู้บ้างว่าจะทำยังไง
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เราก็บอกไปเฉพาะสุภาพสตรีอย่างเดียว
นะคะ ใช่สุภาพบุรุษเนี่ยก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ต้องรู้สาเหตุว่าตัวเองไปเที่ยวสัมสอนมาหรือเปล่า หรือว่าตัวเองมีศีลนะคะ
ค่ะ
เกิดจากอุปทม
ค่ะ
ตัวนี้แก้ได้ นะคะหรือว่ามีผู้สูงอายุต่อมลูกหมากเนี่ยหย่อน
อืม ค่ะ
ต่อมลูกหมากโต
ค่ะ
ค่ะและถ้าหากมีอายุมากขึ้นเนี่ยถ้าหากต่อมลูกหมากโตมีสิทธิ์ที่จะเป็นไส้เลื่อน
อืม
เห็นไหมคะ
ค่ะก็คือต่อเนื่องกันไปเลย
ถ้าเป็นไส้เลื่อนแล้วทีนี้ ปัสสาวะหยดย้อยแน่นอนเลยลูก
อืม
ยังไงก็หายยาก
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าหากว่ารักษาแบบโบราณแล้วเนี่ยต้องรักษาให้ถึงยาโอกาสหายแน่นอน
คุณผู้ชมคะใครที่เป็นโรคนี้นะคะก็หายกังวลได้เลยนะเพราะว่าอาจารย์การันตีแล้วค่ะว่ามี ทางรักษาหายขาดได้แน่นอนนะคะแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องขอบคุณอาจารย์มากให้ความรู้ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะวันเสาร์หน้านะคะเจอกับเราสองคนได้ใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือกิจกรรมนักสืบสายน้ำของโรงเรียนวัดบางฝ้ายค่ะ ตามปฏิไปดูเลยค่ะ หลังจากที่น้องตักน้ำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องๆก็จะมีขั้นตอนการทดสอบยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนในการทดสอบนะคะ หนึ่ง ดูสีค่ะ สอง ดมกลิ่นค่ะ สาม ตรวจอุณหภูมิน้ำค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือผลการทดสอบค่ะ ถ้าสีอ่อนคุณภาพน้ำจะด้อย ถ้าสีเข้มคุณภาพน้ำจะดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการ Save Safe ของน้องๆนักสืบสายน้ำจากโรงเรียนวัดปางฝ้ายค่ะ และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลากับโครงการ Save World School Tour ของพี่ๆปตทแล้วค่ะ ตามพี่ไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมจากพี่ๆปตท Save World School Tour เริ่มแล้วค่ะ น้องๆรู้สึกยังไงกันบ้างคะ ค่ะอยากให้คุณครูช่วยออกความคิดเห็นเป็นข้อคิดให้กับน้องๆที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ
พลังงานเป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตประจำวันของเรา เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนร่วมกันประหยัดพลังงาน เราจะได้มีพลังงานใช้ไปตลอดจนชีวิตเราค่ะ
ค่ะอยากให้คุณครูช่วยออกความคิดเห็นเกี่ยวกับกิจกรรมในวันนี้ด้วยค่ะ
อ๋อคุณมีความรู้สึกว่ากิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์แล้วก็เป็นการเสริมทักษะซึ่งเด็กเนี่ย จริงๆแล้วเด็กเนี่ยมีจิตใจในในเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วในเรื่องของการลดพลังงานอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้มันเท่ากับมาช่วยสร้าง ความตระหนักให้มากขึ้นนะคะเด็กจะได้รู้จักการลด การใช้พลังงานนะคะ
อย่าลืมนะคะ สัปดาห์หน้ากลับมาพบกับความสนุกสนานนี้ได้ใหม่ใน Save World School Tour สวัสดีค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการ Lifevariety ที วี ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้เป็นประจำทุกวันเสาร์นะคะ เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ